สวัสดีครับวันนี้ต้องซ่ารีวิวนะครับอยู่ที่ตรอกดิลกจันทร์นะครับดิลกชัน อยู่แถวนี้เรียกอะไรสะพานพระปกเกล้า ก่อนถึงไอคอนสยามเป็นร้านกาแฟ ของเพื่อนนะครับ ชื่อนี้เลยชื่อเดียวกับตรอกเลยนะครับดิลกจันทร์เป็นโฮสเทลด้วยร้านเขาจะเปิด 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันนี้วันธรรมดาเราเลยมาแอบใช้เคาน์เตอร์ของเขาเพราะว่า ผมจะมารีวิวไอ้ตัวนี้กระบอกนี้มันเรียกว่า Aeropress นะครับเห็นไหมเอ่ย ประเด็นคือมันเริ่มมาจากการที่ตอนที่ล็อกดาวน์อะครับตอนที่ไวรัสมาเข้มๆเลยชอบกินกาแฟธรรมดาจะไปกินที่ร้านทีเนี้ยตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไปร้านกาแฟเลยเพราะว่าสตาร์บัคเขาก็ปิดเริ่มหาหนทางในการทำกาแฟกินก็ไปรู้มาเรื่องของการที่เนี่ยถ้าสมมติเราไปกินที่ร้านจะต้องเป็นเครื่องพวกนี้ เป็น espresso machine เลยแต่ทีเนี้ยไอ้เครื่องเนี้ยเราไปซื้อที่บ้านคงไม่ไหวแล้วมันวุ่นวายนะครับแล้วเป็นพวกไม่ชอบอะไรเยอะๆดูตอนแรกเราสนใจเรื่องของ drip กาแฟ drip ดูแบบเขาเคยไปกิน drip ของ Red Diamond อะไรเงี้ยเจ้าแรกเลยอร่อยแต่แพงชิบหายเลยนะแต่อร่อยของดีพอเราไปดูอุปกรณ์ คือมันหลายอย่างมันมีทั้งต้องมี dripper ต้องมี เซิร์ฟเวอร์คือกาแฟไงมันก็ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วครับ ต้องมี อะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยเราเลยชอบตัวนี้ Aeropress เป็นวิธีการทำกาแฟอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ตัวนี้คือ Aeropress Go คือเขาจะมี Aeropress ปกติอยู่จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่ทุกอย่างวิธีการเหมือนกันหมดที่ Starbucks มีขายอยู่นะครับ1,000 กว่าบาท แต่เนี้ยคือตัว Go คือที่ชอบเนี่ยเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในนี้ เพราะเขาชื่อ Go เรามาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับฝายางนะครับแล้วก็อันนี้ใส่ฟิลเตอร์ในการทำกาแฟพวกนี้มันเป็นแบบฟิลเตอร์นะครับแล้วก็มีตัวนี้เดี๋ยวเป็นส่วนประกอบกันแล้วก็ตัวนี้เขาเรียก plunger นะครับมีอุปกรณ์เนี่ยมี ช้อนตักกาแฟนั่นนี่นู่น Aeropress เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมไม่มีตาชั่งด้วย grinder เนี่ยตอนนั้นก็มีรุ่นน้องให้ยืมมาตัวหนึ่งมันสะดวกตรงที่มันใช้อันนี้ตักเม็ดกาแฟเลยได้15 กรัม แล้วก็มีวิธีทำแล้วก็ใช้ดูขีดก็เลยสนใจตัวนี้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูแล้วก็จะอธิบายว่ามันเป็นไงบ้าง ทีเนี้ยเวลาเราทำกาแฟเนี่ย มันก็จะมีเมล็ดกาแฟ ตอนเริ่มเราก็จะเอาแค่ถุงเดียวกะว่าถุงเดียวแล้วค่อยหมดแล้วค่อยซื้อใหม่ แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องการความแตกต่างเยอะๆนะครับคือ detail มันเยอะมากการทำกาแฟเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมชอบแล้วเลือกทำไอ้ตัวนี้เพราะว่ามันได้กาแฟให้เรามาเสพ แล้วมันเพลินดีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้เนี่ยคือสมมุติเราทำเงี้ยอุปกรณ์มันเยอะเงี้ยเสร็จปุ๊บเราต้องเก็บล้างเราต้องแบบเฮ้ยมันรู้สึกใจเย็นนะมันรู้สึกแบบ รู้สึกโอเคอะแล้วก็ ดูแบบมีสังคมมีอะไรเยอะดีนะครับเดี๋ยวผมต้มน้ำก่อน พอดีวันนี้คือที่เนี่ยเป็นร้านกาแฟธรรมดาเนี่ย กาที่บ้านจะเป็นกาแบบคอยาวๆ เอาไว้ control น้ำได้ง่าย วิธีทำคือ ไอกระบอกอันนี้ครับ แล้วดึงออกมาอย่างนี้ หลักการของมันคือ กาแฟ เดี๋ยวเราจะมีฟิลเตอร์ใส่ใช่ป่ะแล้วมันจะอย่างเงี้ยแล้วก็กดกาแฟลงไปแค่นี้เองมันก็จะเป็นการ สกัดกาแฟออกมานะครับ อันนี้คือเตรียมฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ตลับหนึ่งมันเยอะไหมคะ
เขาให้มาพร้อมในกล่องเลยเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นตลับอันนี้เป็นตลับใสเฉยแต่ว่าตัวนี้เขามี350แผ่นเลย เป็นกล่องต่างหากที่อยู่ในกล่องเลยอะซื้อต่างหากซื้อแยกต่างหาก
350 เป็นกี่บาท
ไม่จำไม่ได้แล้วไปดูในเว็บได้ครับ ของร้านโฮมบาริสต้าแล้วก็
แล้วแก้วกาแฟต้องเป็นอย่างนี้เหรอคะ
มัน แก้วกาแฟมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้หรอกครับแต่ว่าอันนี้คือของดูลาเล็ก Made in ฝรั่งเศสคือที่มันเป็นฝรั่งเศสเนี่ยผมว่า มันลองดู detail รายละเอียดแล้วด้วยความลาดเอียงของตรงเนี้ย เวลากินเวลาเรายกดื่มอะไรเงี้ย มัน very good อันดับแรกนะครับเราตวงกาแฟทีเนี้ยคือที่ผมบอกว่า มันใช้ช้อนก็ได้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ย พอไปเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันสายลึกก็เลยต้องมี ตาชั่ง มีสเกล นะครับสเกลอันนี้ก็ของ Timemore ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ1,600ประมาณ1,600มั้งซื้อจากน็อกน็อก มันจะมีตรงนี้แล้วก็มี timer เราก็ตวงกาแฟก่อนนะครับวันนี้จะเป็น เมล็ดอันนี้เอธิโอเปีย ตืดๆอะไรสักอย่างของอาราบิก้าเพิ่งซื้อมานะครับ หอมเลยหอมดี ตามสูตรผมเนี่ยผมจะใช้กาแฟ18กรัมเนี่ยเลื่อนให้ดู พอเราตวงแล้วเนี่ยเราก็บดก่อน
ใส่เครื่องบดอันนั้นคือเครื่องบด
เขาเรียกว่า grinder นะครับที่บดมือนะครับที่บดมือเนี่ยใช้ยี่ห้อ River ครับ มันเล็กดีแล้วก็มันพกได้ง่าย แล้วก็ซื้อที่คุราสุ
อืมอันนี้คือ
มันหมุนไปจนกว่าจะหมดครับ จังหวะที่เราบดเนี่ยเราก็จะได้พิจารณาจิต ในการที่จะเกร็งกล้ามเนื้อต่างๆในการบดแล้วก็นั่งคิดไปซึ่งผมใช้กาแฟแบบคั่วกลาง
อ๋อเป็นการออกกำลังกาย
คั่วกลางก็จะบดสะดวกหน่อย กาแฟที่วิบากกรรมที่สุดเนี่ยก็คือคั่วอ่อน คั่วอ่อนเนี่ยจะต้องออกแรงแบบ
อืม
แต่คั่วกลางเนี่ยคุยไปพูดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสียงมันจะกำลังดี คั่วเข้มเนี่ยน่าจะบดได้ง่ายสุด
อืม อันนี้คือมันตั้งได้ที่เครื่องเหรอคะ คั่วกลางคั่วอ่อน
การคั่วเนี่ยมันตั้งที่ตอนเราซื้อเมล็ดครับมันคือการตอนที่คั่วคือ ที่เวลาเราไปร้านกาแฟที่เขาจะมีเครื่องใหญ่ๆอ่ะอันนั้นคือเครื่องคั่ว
อ๋อ
อันนั้นเราจะระบุได้ซึ่งมันก็จะมีผลต่อรสชาติอีกวุ่นวายมาก
อืม
detail มันเยอะนะครับแล้วกาแฟอย่างเงี้ยซื้อมาวันแรก ต้องทิ้งไว้ต้องนั่นนี่นู่นเวลาผ่านไปก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
หมายถึงรสชาติใช่ไหมคะที่เปลี่ยนไป
ใช่ใช่ Aeropress Go เนี่ยดีตรงที่ไว้ทำกาแฟที่มีอายุนานมากได้ คือ drip เนี่ย detail เขาเยอะเขา control รถเขาเทรอบแรก ได้เท่านั้นเท่านี้เทรอบสองได้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยเรื่องมันเยอะหมดเสร็จแล้วเราก็จะเทกาแฟลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บคือตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าธรรมดาทำกินเองไม่ได้ทำหน้ากล้องแบบนี้นะครับน้ำร้อนเราเสร็จแล้ว ฟิลเตอร์เนี่ย
อืมกิน
เรา pre-wet นิดนึงให้เขาเปียก ชุ่มชื่นหน่อยการแบบนี้ control ยากนิดนึงนะครับ แล้วก็วิธีของ Aeropress Go เนี่ย อันแรกเนี่ยผมจะเติมน้ำไปก่อน50กรัม
อ๋อทุกอย่างต้องตวงหมดเลย
ใช่ควรจะตวงเพราะว่าคือทำหลายๆรอบมันจะทำให้เรารู้ว่า เราต้องการอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ
แล้วระหว่างคนที่ชำนาญแล้วแบบว่ากะเอากับตวง
ตวงยังไงก็ต้องตวงความชำนาญคือจะเกิดจากการที่รู้ว่าจะเอาอะไรยังไงเท่าไหร่เยอะมากน้อยยังไงคืออย่ามีกะเอากะเอานั้นไม่ชำนาญอันนั้นมั่ว
อืม
อันนั้นจะง่ายๆคือถ้าสมมติเอาแค่ชุดนี้ชุดเดียวมันก็ทำได้ผมไม่ต้องแบกไปก็ได้ใช่ป่ะแต่ว่าตวงเอาเนี่ยมันก็จะเป๊ะกว่า
โอเค
นะครับแล้วก็อุปกรณ์เราสาซื้อมาเยอะขนาดนี้นะครับ
โอเค อันนั้นคือ
แล้วนี้ก็คน
อืม
เราก็คนซะประมาณ10วินาทีจริงๆมี timer แต่ว่า อันเนี้ยกะเอาได้ลวกๆเห็นไหม เห็นความรู้สึกว่าพอบอกว่าเมื่อกี้เห็นแบบต้องเป๊ะนะนี่นู่นพอบอกว่ากะเอาก็จะมี bias นิดนึงนะครับคนดูเสร็จปุ๊บเติมน้ำให้ครบ
อืม
200 กรัม คือ Aeropress เนี่ยเขาจะมีสูตรในเว็บเขาด้วยนะครับเป็นสูตรของระดับโลกอ่ะเป็นพวกแชมป์อะไรอย่างเงี้ยเขามีแข่งกันแล้วก็เมืองไทยเนี่ยมีร้าน Blue Lab นะครับอยู่หลังเดอะไนน์อันนั้นก็เป็นแชมป์ Aeropress เหมือนกันนะครับผมก็ไปกินมาใช้ได้ดูแล้วแบบว่าสนุกดีแล้วก็ทิ้งไว้2นาทีนะครับ
อ๋ออันนี้ต้องทิ้งเอาไว้เฉยๆเลย
ใช่ครับคือ Aeropress เนี่ยมันเป็นการแช่กาแฟพอเรากดเนี่ยน้ำมันจะผ่านกาแฟลงไปที่แก้วเดี๋ยวจะได้เห็นตอนนี้40วิแล้ว
อ๋อมีจับเวลาได้ด้วยอ๋อเจ้าเครื่องนี้
แต่ช่างนี้มันจะมีจับเวลาที่ร้านกาแฟร้านนี้เขาใช้ตัวนี้ครับ Acacia อยากได้มากสวยมากเล็กมากแพงมากเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้เขาทำมาหากินอันนี้ทำเล่นๆเคยมีคนบอกว่า ดริปกาแฟกินเองที่บ้านเพื่อความประหยัด ไม่ใช่นะครับมันไม่ประหยัดหรอกเพราะว่า พวก dripper เนี่ย
เครื่องมันแพงใช่ไหม
พวกกาเนี่ยกาดีๆเนี่ยกา drip ดีๆก็ 4-5 พันเหมือนกัน แต่ผมใช้กา
อืม
drip ของยี่ห้ออะไรวะ Princess อะไรก็ไม่รู้เชสหรืออะไรดัชเชสอะไรไม่รู้อะใน Shopee อะ900กว่าบาท
อืม
เอ้ยพันต้นๆแต่นี่ซื้อต่อเพื่อนมาเพื่อน ซื้อของถูกมาแล้วเพื่อนก็ไปซื้อของแพงมาฟ้าผ่าเลยครับ
อืม ก็คือ
ก็ใช้ได้เหมือนกันถ้าขี้เกียจทำก็ซื้อกินเอา พูดถึงกาแฟ
อ่า
มันเนี่ยถ้าทำเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์มันนั่นแต่มันเราชอบอะแล้วมันเพลินดีแล้วก็พวกมันลงเมล็ดอะไรเงี้ยแล้วกลิ่นเกลิ่นเวลาทำที่บ้านอะไรเงี้ยมันโอเคแล้วบางทีคืออยากกินได้กินเลยเพราะบางทีไปทำเนี่ย มันมีร้านหนึ่งที่ผมเพิ่งไปเจอมาร้านที่อัดเทปกับคุณนุอะครับร้านมิตะเนี่ยเป็นกาแฟดริปที่ถูกมากไม่ถึง100โอเคนี่2นาทีแล้วนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะทำการ press มีวิธีคืออย่างนี้ครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะ อันนี้คือวิธีเขาเรียกว่า invert ดันลมนิดนึงนะครับ invert เนี่ยมันจะทำการ control นั่นนี่นู่นได้นะครับสำหรับ AeroPress แล้วเราก็ กระตึกกระตึกกระตึกเงี้ย ผมจำมาจากที่ร้านบูแลบก็งงว่าทำไมเขาต้องกระตึกกระตึกอ๋อวันนั้น get แล้วคือให้กาแฟมันลงมาอยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวเราจะกดผ่านนะครับ เราก็กดไปด้วยความเร็ว มันจะประมาณ 40 วินาทีในการกด
กดได้แรงเลยไหมคะแก้วข้างล่างมันจะไม่แตกใช่ไหมคะ
เนี่ยผมถึงได้ต้องเอายางมาลอง คือมันไม่ควรกดแรงอะครับ แต่แก้วมันก็รับน้ำหนักได้ มันจะมีจังหวะมีน้ำหนักกดอยู่ เราไม่ต้องแบบออกแรงจนต้องออกแรงกดมากนะครับ AeroPress ธรรมดาเนี่ยกระบอกความจุอะไรเงี้ย ความกว้างเนี่ยเท่ากัน แต่ความสูงสูงกว่าหน่อยหนึ่งใหญ่กว่านิดนึง วิธีการเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ
อันนี้คือได้หนึ่งแก้ว
อันเนี้ยผมกดออกมาเนี่ยมันจะได้200ประมาณ200กรัม
อืม
เอ้ยไม่ถึงดิมันจะไม่ถึง200กรัม เพราะว่าผมใส่น้ำไป200กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้กาแฟเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยสูตรผมเนี่ยคือ เมื่อกี้น้ำ200ใช่ไหมกาแฟ18กรัม มันได้ออกมาประมาณ170กรัม ผมจะเติมน้ำให้มันได้250กรัม เป็นสเกลสำหรับการเสิร์ฟ
ก็คือจะไม่เข้มข้นมาก
ใช่ มันจะไม่เข้มมากก็จะทานได้2แก้วเล็กๆ2รอบ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเข้มข้นมากก็คือก็ไม่ต้องเติมน้ำใช่ไหมคะ
คือตอนแรกเนี่ยที่ทำเนี่ย ผมจะใช้กาแฟ150แล้วเติมน้ำแค่180แล้วพอกดออกมาปุ๊บมันก็จะได้160ก็จะได้เท่ากับไอ้แก้วนี้พอดีเลย กินแก้วเดียวเลย ซึ่งเข้มแบบเข้มเลยนะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้อยากให้มันเข้มมาก เพราะว่าเราจะเนี่ยใช้ดื่มตอนทำงานชิวๆนะครับ ทีเนี้ยจะบอกว่า AeroPress Go อ่ะ คือเมื่อกี้ที่คุณแหม่มถามว่ากดไอเนี่ยมันจะแตกไหม จริงๆแล้วมันใช้กดลงอันนี้ก็ได้
อืม
คือเขาทำมาเนี่ยคือกดลงแก้วนี้ แล้วก็ยกดื่มเลย เพื่อที่เวลาสมมุติว่าไปแคมป์อะไรเงี้ย
อ๋อ แคมปิ้ง
เราก็ไม่ต้องใช้ แต่ทีเนี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติก คือดื่มอ่ะ ดื่มกับอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้แก้วอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคกว่านะครับ อันนี้ก็ได้แล้ว
อันนี้ก็คือเสิร์ฟได้เลย
ใช่ ก็ได้2แก้ว แบ่งกินกับเพื่อนได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเอากาแฟมาเส้นเจ้าของร้านเขานิดนึงครับ
อืม
คือกาแฟพวกนี้มันจะดีอย่าง ถ้าเป็นเครื่อง Espresso Machine อ่ะอย่างเวลาเรากินที่ร้านอ่ะ มันจะมีผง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 เพราะว่ามันไม่ได้มีฟิลเตอร์ไม่ได้มีกระดาษแต่พอมันเป็นกระดาษพวกนี้ผงมันจะน้อย แล้ว อย่างอันเนี้ยบางทีผมดื่มอ่ะบางทีทำที่บ้านเงี้ย แก้วหนึ่งดื่มร้อนอีกแก้วหนึ่งพอมันเย็นแล้วแช่ตู้เย็น แล้วค่อยกินอีกทีหนึ่ง
อืม
ปริมาณในการดื่มกาแฟก็จะไม่เยอะจนเกินไปแต่จริงๆอะกาแฟกินได้เยอะครับเพราะว่าพวกนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็ ไม่ได้ใส่นม มันก็จะกินไปเถอะเขาบอกว่าจริงๆวันหนึ่งแบบ 3-4 แก้วมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เป็น encyclopedia กาแฟของผมเนี่ย5 ทุ่มมันยังทำกินอยู่เลยครับ บอกว่าให้เปิดร้านสักทีหนึ่งก็รอดูว่าเขาจะมีร้านไหมเพราะว่าอุปกรณ์แม่งมีเยอะจริง วันหลังว่าจะไป ขอถ่ายคลิปที่บ้านดู
ชวนคุย
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Aeropress Go นะครับ ก็คือเวลาจัดการเนี่ย คือเวลาเราทำพวกนี้มันจะเกิดขยะมันจะเกิดความวุ่นวายเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ Aeropress Go มันจะง่ายก็คือเราเอาอันนี้ออกใช่ไหม และอันนี้ในเว็บเนี่ยเขาบอกว่าล้างแล้วใช้ได้อีกรอบนะ
ตัว
ตัวกระดาษอ่ะแต่เราไม่ได้แบบว่าจะต้องอะไรขนาดนั้น
กระดาษกรองอืม
แล้ววิธีคือเนี่ยนี่คือเม็ดกาแฟ นี่คือตัวกาแฟที่เหลือมันจะมาเป็นเขาจะเรียกว่า puck คือเหมือนลูกฮอกกี้อ่ะ แล้วเนี่ยมันจะเป็นก้อนเงี้ยเราก็ไปทิ้งแล้วก็เททิ้งได้เลย
กากอันนี้เอาไปใส่ต้นไม้ได้นะคะแล้วก็เอาไปใส่ห้องน้ำดับกลิ่นได้ใส่ตู้เย็นดูดกลิ่นได้
ใช่ ใช่นี่คือข้อดีของกาแฟครับแล้วก็ชิลเพลิน ได้สังคมได้เพื่อนเนี่ยได้คอนเทนต์ด้วยสนุกดีขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับดิลกจันทร์ โฮสเทลนะครับคาเฟ่อะไรนะดิลกจันทร์คาเฟ่โฮสเทลใช่ไหมมาลองกินได้คือที่เนี่ยผมมาแวบมาครั้งแรกเพื่อมาเยี่ยมรุ่นน้องเขาเนี่ย ชอบมากนะครับชอบบรรยากาศชอบซอยชอบมันโล่งดีแต่จอดรถถ้าไม่มีเส้นสายอาจจะลำบากนิดนึง นะครับ ก็ลองมาดูนะครับเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ